ดูอีกประเด็นหนึ่งที่สังคมสนใจสำหรับการหายตัวไปของคุณป้าพิมพันธ์
ครับ
ที่เข้าไปเก็บหน่อไม้ในป่าไผ่ที่ชลบุรีนะครับ ซึ่งล่าสุดพบร่างของผู้เสียชีวิตก็คือคุณป้าพิมพันธ์พลุทวีปอายุ 58 ปีแล้ว ที่หายเข้าไปในป่าไผ่พื้นที่ 100 ไร่หลังจากที่ไปเก็บหน่อไม้กับเพื่อนอีก 4 คน แต่ว่าเพื่อนออกมาก่อน แต่ว่าตัวคุณป้าหายไป เจ้าหน้าที่ทหารเรือร่วมกับชาวบ้านไปค้นหาครับหาเท่าไหร่ไม่พบแล้วก็เป็นประเด็นข่าวขึ้นมา ก็เลยใช้วิธีทางความเชื่อที่ทำพิธีเปิดป่าด้วย และเมื่อวานนี้ก็พบร่างของคุณป้าพิมพันธ์ปรากฏว่าที่ข้อเท้าซ้ายคุณนัทมีร่องรอยถูกเขี้ยวงูไม่ทราบชนิดกัดอยู่ แล้วถุงหน่อไม้ก็พบห่างจากศพประมาณ 50 เมตร มีร่องรอยคล้ายกับการวิ่งหนี เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บหลักฐานแล้วก็ลำเลียงศพออกจากป่านำส่งโรงพยาบาลเพื่อชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปครับ
คาดว่าน่าจะถูกงูที่มีพิษนะฮะกัดเข้านะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ก่อนที่จะไปพบร่างของคุณพิมพันธ์เนี่ยนะฮะก็มันมีความเชื่อของญาติๆก็บอกว่าดวงวิญญาณของคุณพิมพันธ์เนี่ยนะฮะมาเข้าสิงหลานสาวที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็มาขอให้ญาติเนี่ยช่วยกันตามหาร่างในป่า ซึ่งตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่สามารถบอกตำแหน่งได้ เพราะว่าถูกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเนี่ยบังตาอยู่
ครับ
ก็เลยบอกให้ญาติเนี่ยไปนิมนต์พระอาจารย์บุญส่งจันทิโม หรือว่าหลวงปู่อีทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพประสาทเตา วัดเทพประสาทเตาถ่าน มาทำพิธีเปิดป่าครับ แล้วก็ขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คุ้มครองดูแลป่า แล้วจากนั้นช่วงบ่ายๆเมื่อวานนี้ หลานสาวของคุณพิมพันธ์เนี่ยก็บอกว่าถูกดวงวิญญาณสิงร่าง ก็ไปค้นหาร่างของคุณพิมพันธ์จนเจอนะฮะ จุดที่พบร่างคุณพิมพันธ์เนี่ยอยู่ห่างไปประมาณ 300 เมตร จากจุดที่ทำพิธีเปิดป่าเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะฮะ
คือตัวอยู่ในกอไผ่ใช่ไหม
ครับ ก็เป็นรายละเอียดที่เกิดขึ้นเป็นความพยายามของทั้งครอบครัวนะครับที่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหารวมถึงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลของทางครอบครัวด้วย
ครับ